หน่วยผัก กิจกรรมเสริมประสบการณ์ การนำผักมาประกอบอาหาร ห้องเรียนครูจ๋า ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสี่ เด็กคะวันนี้เราจะมาทำอาหาร โดยใช้ผักนะคะ มาประกอบอาหาร วันนี้นะคะ ครูจ๋ากับน้องนโม จะมาพาเด็กๆทำต้มจืดแตงกวานะคะเด็กๆ เรามาดูกันว่ามีผักอะไรบ้างนะคะ เด็กๆดูตามคลิปเลยนะคะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำต้มจืด
ต้มจืด
แตงกวายัดไส้
อ่า โอ้เก่งมากลูกมีอะไรบ้างนะ
อันนี้คือมีหมูสับ อันนี้คือแตงกวา อันนี้คือแครอท อันนี้คืออะไรอะ
ข้าวโพดเลยนะลูก
ข้าวโพดอ่อน
อ่าโอเคขั้นตอนแรกคือแล้วก็
หั่นไว้ก่อนแล้ว
เอ่อหั่นอ่ะ
หั่นแตงกวาไว้ตรง
ระวังมือนะคะ
หนู
โอเค
วางมือไว้ตรงนี้แล้วค่ะ
อ่าโอเคโอ้ยมือมือโอเค
ไม่โดนมือ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเอาไส้แตงกวาออกกันเนาะ
เดี๋ยวค่อยเอาไส้ออก
เออ โอเค
เดี๋ยวตอนนี้ต้อง
โอเค
เออ อ้าไม่โดนแม่ได้หนึ่งไหม
อ่า
เด็กๆคะเรามาดูวิธีทำอีกครั้งหนึ่งไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่จะเป็น ต้มจืดแตงกวาหมูสับของน้องนโมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอเมนูต้มจืดแตงกวายัดไส้หมูสับค่ะ สำหรับวัตถุดิบหลักในวันนี้นะ เรานำมาจากของใกล้ตัวกันค่ะ หน้าตาน่าทาน รสชาติดี และมีกลิ่นหอมจากเห็ดหอมสดด้วยนะคะพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ จากนั้นค่ะ มาลงมือกัน เริ่มต้นนะคะ เราจะทำสามเกลอกันก่อน สำหรับสามเกลอที่เราจะทำคือการนำไปปรุงรสหมูสับของเรานั่นเองค่ะ นำรากผักชีที่เราซอยไว้เมื่อสักครู่นี้ มาโขลกค่ะ การโขลกสามเกลอนะคะ จะเริ่มจากโขลกสิ่งที่ยากก่อน ก็คือรากผักชีนั่นเองค่ะ โขลกไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขาค่อนข้างจะละเอียดเลยค่ะ จากนั้นกระเทียมค่ะ โขลกให้เข้ากันกับรากผักชีนะคะ จนละเอียดดีแล้ว ตามด้วยพริกไทยขาวค่ะ ถ้าชอบความเผ็ดร้อนของพริกไทย แล้วก็ความหอมของพริกไทยนะคะ สามารถใส่เยอะๆได้นะ โขลกทั้งสามอย่างจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วนะคะ พักไว้ก่อนจ้า เห็ดหอมสดล้างน้ำแล้วก็ซับให้แห้ง นำมาหั่นเป็นเต๋าเล็กๆค่ะ เราจะใช้เห็ดหอมเพิ่มความหอมความหวานลงในหมูสับด้วย แต่งสีสันด้วยแครอทซอยละเอียดสับเป็นเต๋าเล็กๆนะคะ ทั้งแครอทเห็ดหอมนี่จะให้ความหวานส่วนของหมูสับเรานะคะ เพิ่มสีสันและความหวานกลมกล่อมของน้ำซุปด้วยแครอทหั่นเป็นท่อนๆเลยค่ะ มาถึงพระเอกของเราค่ะ แตงกวานั่นเอง แตงกวานะคะ เราจะนำมาปอกเปลือก จากนั้นหั่นเป็นท่อนยาวสักประมาณสามนิ้วก็พอนะคะ ใช้หางช้อนคาว ก็คือหางช้อนที่เราไว้ใช้ตักแกงตักต้มจืดนี่แหละค่ะ ใช้ในส่วนของหางช้อนนะ ไส้ที่ติดเม็ดของแตงกวานะคะ ควักออกมาให้หมดนะ นำไปล้างน้ำ แล้วก็พักไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ ระหว่างนั้นเรามาปรุงรสหมูสับของเราค่ะ เพิ่มความหอมและความอร่อยนะคะ ด้วยสามเกลอ ปรุงรสเล็กน้อยค่ะ ด้วยน้ำมันหอย คลุกเคล้าน้ำมันหอยสามเกลอแล้วก็หมูสับให้เข้ากันค่ะ แต่งสีสันด้วยแครอทหั่นเต๋านะคะ เพิ่มความหอมด้วยเห็ดหอมสดหั่นเต๋าค่ะ คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมูสับของเราจะเป็นไส้ที่จะนำไปยัดแทนไส้ของแตงกวาที่เราควักออกมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ แตงกวาแห้งสะเด็ดน้ำดีแล้ว ใช้ช้อนค่ะ ตักหมูสับใส่ลงไปแทนที่ไส้แตงกวาค่ะ เวลายัดไส้หมูสับลงไปไม่ต้องยัดให้แน่นมากนะคะ เพราะว่าเวลาเขาโดนความร้อนแล้วหมูสับเขาจะขยายตัวขึ้นอีกนิดนึง เดี๋ยวมันจะล้นออกมาจากแตงกวาแล้วจะดูไม่สวยงามค่ะ ใส่น้ำในหม้อค่ะ เริ่มตั้งไฟเลยค่ะ น้ำเริ่มร้อนนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปได้เลย น้ำใกล้เดือดและเราก็ใส่แครอทหั่นเป็นท่อนๆใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าแครอทจะเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปของเรานะคะ น้ำเริ่มเดือดนิดๆใส่แตงกวาที่เรายัดไส้หมูสับเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ใส่ลงไปเลย เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมนะคะ นอกจากเราจะแบ่งมาหั่นเป็นเต๋าเล็กๆ ปรุงรสเป็นไส้หมูสับแล้ว เราจะนำเห็ดหอมในส่วนที่เหลือมาหั่นเป็นชิ้นๆสำหรับการต้มน้ำซุปของเราด้วยค่ะ รอให้เขาเดือด จะเห็นว่ามีฟองขาวๆลอยขึ้นมา ช้อนฟองขาวๆนั่นทิ้งออกไปนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ เกลือแกงค่ะ ต้มเขาต่อไปนะคะ โดยการปิดฝาหม้อนะ จะทำให้แตงกวาของเราสุกเร็วขึ้น แตงกวาของเราสุกได้โดยดูจากที่เนื้อแตงกวาจะใสขึ้นนะคะ ต้มต่อไปสังเกตว่าเนื้อแตงกวาเราใสได้ที่แล้วนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ หมูสับที่เหลือจากการยัดไส้แตงกวานะคะ เราก็มาปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ อีกสักแป๊บเดียวนะคะ หมูสับก็จะสุก สุกแล้วเขาก็จะลอยขึ้นมา ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ชิมรสตามชอบดีแล้ว ปิดไฟได้เลยค่ะ โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีหั่นท่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับต้มจืดแตงกวายัดไส้หมูสับเป็นไงคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าหน้าจอของคุณนะคะ สามารถรับกลิ่นได้ด้วยกลิ่นเนี่ยจะหอมมากๆเลยค่ะ พร้อมทานกันแล้วมาตักใส่ถ้วยกันค่ะ สำหรับต้มจืดถ้วยนี้จะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจะทานเป็นน้ำซุปเล่นๆเลยก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องทานข้าว ก็ได้สารอาหารครบถ้วนแล้วนะขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ แล้วพบกับเมนูง่ายๆในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับชาวคอนโดอย่างเราค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้างคะเด็กๆ ต้มจืดแตงกวาหมูสับของน้องนโม อร่อยไหมคะ วันนี้ครูจ๋าก็จะได้มาฝากความรู้ให้กับเด็กๆนะคะ ประโยชน์ของผักนะคะ ผักมีประโยชน์มากมายเลย สามารถนอกเหนือจากทำอาหารแล้ว เรายังสามารถนำมาแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้อีกนะคะ อย่างเช่นของบ้านน้องนโมทำสมุนไพร ทำชา ทำสบู่นะคะ เห็นไหมคะ ตามนี้เลย แล้วก็ถ้าเด็กๆทานผัก เด็กๆก็จะเป็นยังไงคะ ท้องไม่ผูก ระบบขับถ่ายดีนะคะ ส่วนโทษของผัก โทษของผัก เมื่อเด็กๆและผู้ปกครองซื้อผักมานะคะ ต้องล้างให้สะอาด ถ้าล้างไม่สะอาดจะมีสารพิษตกค้างอยู่ ทำให้ร่างกายเราได้รับสารพิษและเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรานะคะ เด็กๆ เดี๋ยวนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ มาต่อทำกิจกรรมท้ายบทกันนะคะ กิจกรรมท้ายบทของเราวันนี้นะคะ ครูถามเด็กๆว่า ผักสามารถนำมาทำอะไรได้บ้าง ให้เด็กๆตอบมาสามอย่างค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ